ฝั่งซ้ายนะชุบฝั่งซ้ายชุบฝั่งซ้าย
ซ้ายเหรอ
มามาเออ
ยังไม่ชุบฝั่งขวาวะ
เออเพื่อนตาย
เฮ้ยตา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 ยเยอะ
ตายตกกลางตายเยอะช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ตาย ตาย
โอ้กูตาย
อีกเดียวเพื่อนหน่อย
ฮัลโหลช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เสียงเราไปไหนวะเนี่ย
ตาย
เพื่อนเพื่อนล้มเยอะช่วยเพื่อนหน่อย
โอ้
โหลเพื่อนมาช่วยหน่อยตรงกลาง
ชุบเพื่อนก่อนสายชุบเพื่อนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยดึงเพื่อนมาช่วยด้านหลังเลยอย่าไปช่วยตรงนั้น อย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่น
เอ็กดีช่วยเพื่อนหน่อยดี
ชุบมาดิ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 ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยมึงชุบหน่อย เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้มาเปลี่ยนไม้มา
ทีละโซนเล่นทีละโซนเล่นทีละโซน
จะดึงศพทำไมวะ
หาเพื่อนมาหาเพื่อนมา
มองหาเพื่อนหน่อยไปเล่นด้วยกันปะ
เปลี่ยนไม้มาเปลี่ยนไม้มาเปลี่ยนไม้มา
เจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
โทษโทษ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยซอยซ่าชุบเพื่อนหน่อย
โอ้โหยัดแม่สามตัว
อย่าแยกเล่น
ตายตาย
ตายเยอะ
ตายอีกตายอีก
หาเพื่อนมาเอาเพื่อนขึ้นมา เอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมา
ตายอีกตายอีก
มึงฟังกูเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาอีกหาเพื่อนขึ้นมาอีกมึงกลืนขึ้นมาแล้วมึง
ตายอีกตายอีก
มึงหาเพื่อนขึ้นมา
ไม่ตาย
คุมกันดีๆคุมกันดีๆคุมกันดี
กลับมาเล่นตรงนี้ดิกลับมาเล่นดิ กลับมาเล่นตรงนี้ระวังหลังระวังหลัง
เขาตีกันตายเองเขาตีกันตายเอง
ไปเล่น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 
โอ้โหเต็มหัวไอ้เหี้ย
เล่นไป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 
ตายตายอีก
ยัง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 
ชุบแล้วชุบพี่จอแล้ว
ตาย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 
ตีเต็มหัวตั้งหลายรอบไม่ไม่ตายวะ
เฮ้ยดีเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายดีเพื่อนตาย
ดึงเพื่อนขึ้นมาเยอะๆดึงเพื่อนขึ้นมาเยอะๆดึงเพื่อนขึ้นมาเยอะๆดึงเพื่อนขึ้นมาเยอะ
อีกดีมึงชุบเพื่อนเยอะอีกดี
ไอ้ดีดึงเพื่อนขึ้นมาเยอะดึงเพื่อนขึ้นมาเยอะดึงเพื่อนขึ้นมาเยอะดึงเพื่อนขึ้นมา
กลับไปเล่นแล้วถือไม้ค้ำหน่อยกลับไปเล่นแล้วถือไม้ค้ำหน่อยกลับไปเล่นแล้วถือไม้ค้ำหน่อยถือไม้ค้ำหน่อยถือไม้ค้ำหน่อย
ๆไปคนชุบไปคนเล่น
ตายอะไรอ่ะ
ชุบก่อนตายเพื่อนเอาเพื่อนก่อน
สวยสวยสวย
พาเพื่อนก่อนเว้ยหรือพาพาเพื่อนก่อน
ตายตายตาย
อ๋อจะดึงศพโอ้เราดึงศพกันเองอะ
ดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมา
โอ้ยใครมันแยกไปชุบข้างหน้า บอกให้ชุบซ้ายโอ้โห
หาเพื่อนขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกตายตาย
ดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมา
มึงไปดึงเพื่อนกลับมาดีไปดึงเพื่อนกลับมาดี
มึงหาเพื่อนขึ้นมาอีก
ไปดึงเพื่อนกลับมาหน่อยไปดึงไปกลับมาเล่นกลับมาเล่นตรงกลาง กลับไปเล่นตรงกลางน้อง
ดึงเพื่อนขึ้นมาไอ้ดิมดึงเพื่อนขึ้นมาเยอะ ไอ้ดิมดึงเพื่อนขึ้นมาเยอะ
ชุบยัง
รักเพื่อนหน่อยรักเพื่อนหน่อยรักเพื่อนหน่อย ครับ
ตายอีกตายอีกตายเยอะจัดเลย
ศพเด้งศพเด้งศพเด้งศพ
กลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลาง
กลับมาเล่นที่เดิม
ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดี
โอ้
ชุบเยอะ
ชุบหน่อยไปชุบหน่อยไปชุบหน่อย
เฮ้ยเปลี่ยนมีดหน่อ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 ย
ไปเปลี่ยนมีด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 
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนลอยไล่อย่าเปลี่ยน
โอ้ย
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนไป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 
ลิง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 
ไป
ลิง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 
พี่รวยกันตะโกนบอกใครไว้ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยิน ข้างล่างข้างล่างตาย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 ชุบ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 เอาขึ้นมาชุบเอาขึ้นมาชุบเดี๋ยวเล่นให้เอาขึ้นมาชุบเอาขึ้นมาชุบแล้วกลับมาเติมขึ้นมาชุบแล้วกลับมาเติม
XD มึงชุบกันเยอะ XD ชุบกันเยอะ XD อย่าไป
โอ้อะไรวะ
เพื่อนตายชุบเพื่อนอีก
ตายตาย
ไม่ลงใจเย็นหน่อย
ซาชุบเพื่อนก่อนซาชุบเพื่อนก่อน
โอ้โหเสียงพิกเซลแตกเป็นพิกเซลเลยเหี้ย
เยอะเลยดีมึง
มึงเห็นเพื่อนไหมมึงเห็นเพื่อนไหมมึงเห็นเพื่อนไหมเอาเพื่อนขึ้นมาก่อนเอาเพื่อนขึ้นมาก่อนน้อง โอ้อะไรวะมันตีหัวกูโคตรง่ายเลยกูตีใครไม่ตายพระเจ้า
ฮัลโหลซาต้าเป็นไม่น้อยเป็นไม่น้อยตาย
รีไป XD รีไป
ซาลีไปซาต้าลีไป
ซาต้าได้ไปคืนแล้วคืนแล้วคืนแล้วเปลี่ยนมีด
เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวเล่นข้างบนให้เล่นข้างล่างเลย
อะคือมันมันแยกมันแยกไปทำไมวะข้างหน้า
ตู้คอนเหลือเหลือข้างบนตู้คอนที่เหลือโซน
ดักดักคอดักคอดักดักคอดักดักคอ
เออไอ้ยี่ผมตีตีเต็มหัวเต็มหัวเลยเลือดออกหัวเลยสองสามรอบอ่ะไม่ไม่ตาย หัวกูอย่างบางเลย ชุบตรงเนี้ยโคตรจะไม่ work เลย
รีวอไหนรีวอไหนรีวอไหน
ดูดิมันแยกไปชุบกันข้างหน้าเพื่ออะไรก็ไม่รู้น่ะ
ไอเปต้าน้องชายตีหัวพี่นะ
ใช่ครับผม
ปรับ setting ไม่เกี่ยวกับ setting หรอไม่เกี่ยวหรอก ก็เล่นเล่นคอมเนี่ยมากี่ปีแล้วเล่นมาเหมือนเดิมเลยน่ะ เอ้ยมึงแยกมาชุบกันตรงนี้ทำไมอ่ะ มึงไม่ไปชุบตรงนั้นนะแล้วมึงมาตายแล้วเพื่อนเขาวิ่งมาเอามึงพุ่งพวกมึงได้ไหมน่ะ อะ แยกแยกออกมาชุบทำไมอ่ะ
ต่างกันนะ
เอดีกูเหลือสองอัน
โล
เขาออกมาดิเขาเขาออกมาดิเขาออกมาดิเขาออกดิเขาออกดิ
ตู้ไฟข้างหน้ากันอ่ะ
คือ มึงมึงมึงทำไมไม่ไม่ชุบตรงที่เพื่อนเขาชุบกันวะไม่เล่นตรงที่เพื่อนเขาเล่นกันอ่ะมึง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 จะมึงจะขยับเข้าไปมึงจะไปชุบตรงตู้ไฟข้างหน้าทำไมเพื่ออะไรวะ ไอ้ที่มึงไปตายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ต้องวิ่งไปเสียเวลาไปชุบไปชุบมึงอ่ะแล้วแล้วพอมึงไปตายอ่ะเพื่อนบางทีเพื่อนมันเอาวิ่งไปเอามึงไม่ได้เว้ย เพราะว่ามึงตายฟรีไปเลยตรงนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยคุยกันแล้วว่าชุบฝั่งซ้าย
พี่รวยกับอาชีพทำไมไปเล่นตรงนั้นสองคนน่ะ
รถอยู่ไหนวะเอ้
นี่ซีวิกซีวิก
ฮะพี่รวยกับอาชีอ่ะสองคนที่ไปเล่นข้างหน้าที่ผมถามว่าทำไมไปเล่นตรงนั้นกันนะ
ไม่เพื่อนตายเอาไปชุบตรงนั้น
นั่นแหละนั่นแหละพี่แล้วทำไมเราไม่ชุบฝั่งซ้ายที่เราคุยกันอะตรงกู้ตู้เนเนอร์อะคือเราแยกเราเราเราพอเราแยก